ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองของการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบนั่นเอง ซึ่งครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการหารากที่สองของทศนิยมและจำนวนเต็มที่มีศูนย์ต่อท้ายมากมายโดยการแยกตัวประกอบ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำตัวอย่างสองตัวอย่างข้างๆนี้นะคะครูจะพานักเรียนไปทบทวนการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบกันก่อนค่ะสำหรับการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบนะคะจะมีข้อสรุปง่ายๆที่จะนำไปใช้ได้เลยก็คือภายใต้เครื่องหมาย square root ค่ะนักเรียนถ้าเราเจอจำนวนที่เหมือนกันคูณกันอยู่สองตัวเนี่ยเราจะสามารถดึงออกมาได้หนึ่งตัวนั่นเองอ่ะพร้อมแล้วเราไปทำตัวอย่างกันเลยค่ะค่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะคะโจทย์ให้เราหารากที่สองของ สิบสองจุดสองห้า ที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ารากที่สองของ สิบสองจุดสองห้า เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองค่า ค่าแรกก็คือค่าที่เป็นบวกนั่นคือ square root สิบสองจุดสองห้า และอีกค่าหนึ่งก็คือค่าที่เป็นลบค่ะ ลบ square root สิบสองจุดสองห้า นั่นเอง ทีนี้เราจะมาถอด square root ของ สิบสองจุดสองห้า กัน โดยนำหลักการถอด square root ของทศนิยมมาใช้ที่มีอยู่สอง step step แรกก็คือเราจะถอด square root ตัวเลขก่อน แล้วอีก step หนึ่งนะคะเราจะหาตำแหน่งของทศนิยมที่เป็นคำตอบโดยการนำตำแหน่งของทศนิยมในโจทย์มาหารสอง พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะเนื่องจากค่าที่เราต้องหานะคะก็คือ square root สิบสองจุดสองห้า นั่นคือเราต้องพิจารณาที่ square root ของตัวเลขก็คือครูต้องถอด square root ของ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ก่อน ซึ่งการถอด square root ของ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะคะจะต้องใช้การแยกตัวประกอบของ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งครูได้แยกออกมาแล้วเป็นดังนี้ค่ะค่ะนักเรียนก็จะพบว่าตัวประกอบของ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วย ห้า คูณกันสองตัวและ เจ็ด คูณกันอีกสองตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำมาเขียนใน square root เลยค่ะก็จะได้เป็น square root หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ square root ของ ห้า คูณกันสองตัวและก็คูณกับเจ็ดอีกสองตัวนั่นเองทีนี้เราก็นำหลักการที่เราสรุปไปเมื่อต้นคลิปมาใช้เลยค่ะก็คือถ้าเราเจอจำนวนที่เหมือนกันสองตัวคูณกันอยู่ใน square root เราก็จะสามารถดึงออกมาได้หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นห้าเหมือนกันสองตัวครูก็ดึงออกมาแล้วได้เป็นเมื่อสักครู่นี้นะคะส่วนเจ็ดที่เหมือนกันสองตัวเนี่ยเราก็ดึงออกมาได้อีกหนึ่งตัวเมื่อดึงมาแล้วนะคะนักเรียนเราก็นำมาคูณกันนั่นเองก็จะได้ว่าห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าเพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปคำตอบกันเลยค่ะสรุปคำตอบนะคะเราก็จะเห็นว่าโจทย์เนี่ยที่เขาถามว่ารากที่สองของ สิบสอ จุดสองห้า คืออะไร เราก็จะได้คำตอบมาแล้วนะคะ ก็คือ สามสิบห้า แต่ สามสิบห้า ยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงค่ะนักเรียน เราต้องมาจัดการใส่ทศนิยม ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้คือการหา square root ตัวเลข แต่อีกขั้นหนึ่งก็คือการหาตำแหน่งของทศนิยม นั่นคือเราจะพบว่าจากโจทย์นะคะ เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราก็นำสองมาหารสอง ก็จะได้ว่าคำตอบของเราเนี่ยนะคะ จากโจทย์จะต้องเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำสามสิบห้า ให้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ก็คือมีค่าเท่ากับ สามจุดห้า เนื่องจากรากที่สองมี สอง คำตอบ ดังนั้นก็เลยมีอีกคำตอบหนึ่งก็คือลบ สามจุดห้า นั่นเองค่ะ เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะสำหรับข้อสองนะคะ โจทย์ให้เราหาค่าของลบ square root สามแสนสองพันห้าร้อย ที่เมื่อเราแอบดูโจทย์แล้วเนี่ยจะพบว่าโจทย์มีเลขศูนย์อยู่ด้วยกันสองตัว เพราะฉะนั้นการหารากที่สองของจำนวนดังกล่าวนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องนำ สามแสนสองพันห้าร้อย ไปตั้งหารให้วุ่นวายเลยค่ะ ให้นักเรียนนำวิธีการหารากที่สองของจำนวนเต็มที่มีศูนย์ต่อท้ายมากมายมาช่วย ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสอง step นะคะ โดย step แรกเนี่ยให้เราหาค่าของ square root ตัวเลขก่อน แล้วอีก step หนึ่งก็คือเราจะแบ่งเลขศูนย์ของโจทย์นะคะ โดยนำจำนวนเลขศูนย์ที่มีในโจทย์เนี่ยมาหารกับสอง ก็จะได้เป็นจำนวนเลขศูนย์ที่คำตอบได้ไปอ่ะพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดย step แรกนะคะก็คือเราต้องพิจารณาเฉพาะค่าของ square root ตัวเลข นั่นคือเราจะหาค่าของ square root สามพันยี่สิบห้า นั่นเอง ซึ่งการหาค่าของ square root สามพันยี่สิบห้า เนี่ยเราก็ต้องนำ สามพันยี่สิบห้า ไปแยกตัวประกอบ ซึ่งแยกมาแล้วได้เป็นดังนี้ค่ะอ่ะมาดูกันเลยสำหรับ square root สามพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ เราก็จะพบว่าตัวประกอบของ สามพันยี่สิบห้า เนี่ยประกอบไปด้วย ห้า คูณกัน สอง ตัว แล้วก็ สิบเอ็ด คูณกันอีก สอง ตัวนั่นเอง นั่นคือ square root สามพันยี่สิบห้า นะคะ จะมีค่าเท่ากับ square root ของ ห้า คูณกัน สอง ตัว แล้วก็ สิบเอ็ด คูณกันอีก สอง ตัว แล้วนำหลักการของการดึงตัวเลขใน square root ออกมาใช้นะคะ นั่นก็คือถ้าเราเจอจำนวนที่เหมือนกัน สอง ตัวคูณกันอยู่ใน square root จะสามารถดึงออกมาได้ หนึ่ง ตัว ดังนั้นครูก็ดึง ห้า ออกมาได้ หนึ่ง ตัว และ สิบเอ็ด ที่มีเหมือนกัน สอง ตัวเนี่ยนะคะ ครูก็ดึงออกมาได้ หนึ่ง ตัว เมื่อดึงออกมาแล้วเราก็นำมาคูณกันนั่นเอง ซึ่ง ห้า คูณ สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า ค่ะ นั่นคือสำหรับข้อนี้ที่โจทย์ต้องการให้เราหาค่าของลบ square root สามแสนสองพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ นักเรียนจะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า ที่ได้มายังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าเรามีเลขศูนย์อีก สอง ตัวใช่ไหมคะ จากโจทย์อ่ะเราก็จะพบว่าเมื่อนำสองมาหารสองจะได้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง หมายถึงคำตอบเนี่ยจะได้เลขศูนย์ไป หนึ่ง ตัวนั่นเอง และเนื่องจากข้อนี้ค่ะนักเรียนโจทย์ถามหาลบ square root นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเราก็ต้องใส่ติดลบไปด้วย นั่นคือลบ square root สามแสนส สองพันห้าร้อย มีค่าเท่ากับลบห้าร้อยห้าสิบค่ะนักเรียน จบไปแล้วสำหรับคลิปการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบ Ep.2 สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ